ถ้าเราได้ยินไม่ชัดหรือได้ยินไม่ถนัดเนี่ย เราจะใช้คำไหนได้บ้างในภาษาฝรั่งเศส ถ้าเกิดว่าเราได้ยินไม่ถนัดหรือว่าได้ยินไม่ชัดนะคะ ซึ่งจะเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสใหม่ๆ ซึ่งอาจจะยังไม่ทันคุ้นชินกับสำเนียงหรือเจ้าของภาษาพูดนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ ติ๊กมีคำแนะนำมาบอกค่ะ คำที่เราสามารถใช้ถามเมื่อเราได้ยินไม่ถนัดหรือได้ยินไม่ชัดนั่นก็คือ ใช้คำนี้ได้เลยนะคะคำว่า comment comment นะคะ comment แปลว่าอะไรนะคะนะคะ comment หรือ pardon นะคะ pardon นะคะ อะไรนะคะ ได้ยินไม่ถนัดได้ยินไม่ชัดนะคะ ในความหมายประมาณนี้นะคะ ต่อมา Je n'ai pas entendu pouvez-vous répéter s'il vous plaît Je n'ai pas entendu pouvez-vous répéter s'il vous plaît นะคะ ประโยคนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ แปลว่า ฉันได้ยินไม่ถนัด รบกวนคุณช่วยทวนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ หรือจะให้เพราะกว่านี้นะคะ Je n'ai pas entendu pourriez-vous répéter s'il vous plaît นะคะ ฉันได้ยินไม่ถนัดเลย รบกวนคุณช่วยกรุณาทวนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าสนิทกันแล้วนะคะ ก็ใช้ประธาน tu ก็ได้นะคะ Je n'ai pas entendu peux-tu répéter s'il te plaît แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ เราอยากจะบอกให้เขาพูดให้เสียงดังขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ Je n'ai pas entendu pourriez-vous parler plus fort s'il vous plaît อีกครั้งนะคะ Je n'ai pas entendu pourriez-vous parler plus fort s'il vous plaît ฉันได้ยินไม่ถนัดนะคะ รบกวนคุณช่วยพูดดังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะคำว่า quoi นะคะคำนี้แปลว่าอะไรนะคะ ใช่ มันแปลว่าอะไรก็จริงนะคะ แต่เวลาที่เราเอาไปใช้นะคะ เช่นจะถามว่าอะไรนะ ประมาณนั้นนะคะ จะดูห้วนๆไปนะคะ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ค่ะ ใช้ comment หรือ pardon ดีกว่านะคะ ถ้าชอบสำนวนไหนก็สามารถเลือกไปใช้ได้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่าวลีนี้นะคะ
ซึ่งนี้นะคะ
จะเป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ที่สอบ DELF เอ หนึ่ง นะคะ เพราะว่าเป็นเป็นประโยคที่ถ้าเกิดว่าเราฟังคำสั่งของผู้คุมสอบ หรือว่าได้ยินไม่ถนัดของผู้คุมสอบถามเรานะคะ ถ้าเรานิ่งเงียบไปเฉยๆเนี่ย เราจะถูกหักคะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้คำพูดนี้มันก็จะช่วยเราได้ค่ะ ซึ่งผู้คุมสอบก็จะพิจารณาดูว่าเออเราสามารถที่จะใช้คำพูดได้ถูกต้องกาลเทศะมากน้อยแค่ไหนค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ Merci d'être là. À la prochaine.